สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในงาน Techsauce Summit นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ผมยืนอยู่หน้าบูธของบริษัทชื่อ iFLYTEK นะครับ ทาง ZENSE Entertainment ก็ร่วมกันกับทาง iFLYTEK นะครับนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับมาให้กับคนไทยได้รับชมกันครับ ผลิตภัณฑ์นะครับที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันเลย นี่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็น Multi Language นะครับ เอ ไอ Transparent Screen นะครับก็เป็นจอ สอง ด้านเลยนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเห็นภาษาที่เราเลือก ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจะช่วยให้เรานะครับได้มีการสื่อสารนะครับในหลาย ๆ ธุรกิจเลยนะครับที่มีการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับชาวต่างประเทศ เราสามารถที่จะสื่อสารกับเขาได้อย่างตรงจุดเลยทีเดียว มีภาษาให้เลือกนะครับสมมติผมขออนุญาตเลือกภาษาไทย นะครับ ทางฝั่งนั้นเป็นคนจีนนะครับ สวัสดีครับ
你好，先生。
ผมต้องการพบแพทย์ทางด้านกระดูก
好的，我来帮你预约一下。
เนี่ยครับเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นว่าเนื้อหาเนี่ยสามารถปรับเข้ากับหลาย ๆ ธุรกิจได้ หน้าจอนะครับเรียกว่า สอง ฝั่งแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้เราในการสื่อสารนะครับกับลูกค้าของเราไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการแพทย์โรงพยาบาลนะครับธุรกิจการบริการนะครับการขายสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นที่สนามบินก็ตามสามารถใช้ได้ มันจะช่วยนะครับส่งเสริมหลาย ๆ ธุรกิจให้มียอดขายที่ดีมากขึ้นครับ และตอนนี้นะครับผมยืนอยู่หน้าอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของทาง iFLYTEK นะครับตัวนี้นะครับชื่อ Spark Insight อุปกรณ์ตัวนี้ครับสามารถที่จะเป็นเรียกว่า name badge ติดตรงนี้ได้ สามารถนะครับบันทึกเสียงนะครับและเอาเสียงต่างๆนะครับ นำมาเป็นข้อมูลนะครับในการวิเคราะห์ช่วยในแง่ของการเรียกว่าวิเคราะห์ว่าลูกค้าของเรานะครับสนใจเรื่องเกี่ยวกับอะไร แค่ลิงก์ตัวนี้นะครับต่อเชื่อมเข้ากับในระบบของเรานะครับ ข้อมูลต่างๆก็จะออกมาเลยครับว่า วันนี้ลูกค้าพูดอะไรบ้าง นะครับ ตัวพนักงานของเรานะครับ เจ้าหน้าที่ของเราพูดอะไรบ้าง และสามารถแยกออกมาได้เลยครับว่าลูกค้านะครับมี analysis ออกมาว่าชอบเกี่ยวกับอะไรนะครับ concern เรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ก็จะออกมาเลย โดยที่เราไม่ต้องไปถอดความเลยนะฮะเสียบเข้าไปปุ๊บออกมาเป็น text ได้เลย ท่านผู้ชมเคยมีปัญหาไหมครับว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเซลล์ของเราที่คุยกับลูกค้าเขาพูดอะไรบ้าง และลูกค้ามี concern อะไรบ้าง ลูกค้าอยากรู้อะไรบ้าง Spark Insight ตัวนี้นะครับติดกับนะครับเป็นแบชนะฮะให้กับพนักงานของคุณทุกคนนะครับที่คุยกับลูกค้านะครับ คุณก็จะได้รู้ว่า ลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์คุณมากน้อยขนาดไหน พนักงานของคุณดูแลลูกค้าได้ดีมากน้อยขนาดไหน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมาช่วยนะครับเพิ่มยอดขายให้คุณได้แน่นอน ลองดูครับหนึ่ง solution ของทาง iFLYTEK นะครับตัวนี้ชื่อ Spark Dex นะครับ Spark Dex ก็คือ GENERATIVEAI นะครับอยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็ถามได้เลยทันทีนะครับมาดูกันครับว่าเอ๊ะเขา มีความสามารถในการหาข้อมูลได้ขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็โอ้โห ผมมาสักพักแล้วเริ่มหิว อยากจะรู้ว่าชาวต่างชาติเขาชอบกินเมนูอะไรกับอาหารไทยมาลองถามกันดูเลย อ่าเดี๋ยวขึ้นมาเลย อาหารไทยเนี่ยต้องบอกว่ามีความหลากหลายนะครับ เมนูที่นักท่องเที่ยวชอบนะครับ ก็จะมีผัดไทยต้มยำกุ้งนะครับ แกงเขียวหวานส้มตำข้าวเหนียวมะม่วง ไก่ทอด โอ้โห รู้ไปถึงไก่ทอดเลย ลองถามเรื่องอื่นๆดีกว่านะครับ เรื่องเกี่ยวกับสถานที่ก็ได้ เอาละครับ ผมอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ นักท่องเที่ยวชอบมาสถานที่ไหนๆในเมืองไทยนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเลย นี่ก็บอกว่าไปวัดพระแก้วนะฮะ มีพระแก้วมรกตนะครับ ไปอยุธยา ไปเชียงใหม่ มีหัวหินด้วย นะฮะ ไปปาย โอ้โห รู้ลึก ก็เป็นเอ่อ GENERATIVEAI นะครับที่น่าสนใจนะครับจากทาง iFLYTEK ครับ และนี่คืออีกหนึ่ง solution นะครับที่อยากแนะนำนะครับ เรียกว่า Spark Gen นะครับ จากนี้ไปครับโลกของการทำคอนเทนต์ก็จะเปลี่ยนไป วันนี้นะครับเราสามารถ create นะครับเรียกได้ว่าเป็น เอ ไอ Avatar นะครับ เรียกว่าอยากจะได้ใครนะครับเป็นคนที่คอยมาพูดคอยแนะนำนะครับในเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ต่างๆ สามารถสร้างโดยตัว เอ ไอ ตัวนี้เลยครับ นี่คือตัวผมนะฮะต้องบอกว่าใช้นะครับตัวแพลตฟอร์มของ Spark Gen นะครับ แล้วเราพิมพ์นะครับข้อความเข้าไป จากข้อความจะกลายเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์ที่ผมเป็นคนพูด ตอนนี้พูดภาษาไทยอยู่
เตรียมตัวให้พร้อม มาพลิกโลกของการสื่อสารไปด้วยกัน That seamlessly translates messages from the Thai language.
อ่าพูดภาษาอังกฤษแล้วตอนนี้ จากภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพูดภาษาจีน
现在，我正在使用人工智能翻译系统与你们所有人交流。
อยากให้สังเกตที่ปากด้วยเหมือนกัน ต้องบอกว่า generate เรื่องเกี่ยวกับปากเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงเลยนะครับ เคยให้คนต่างชาติดูทุกคนบอก โอ้โห นี่คุณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บางคนบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะด้วยซ้ำไป เรียกว่า Content Creator ต่างๆนะครับ คุณสามารถนะครับมาร่วมงานกับเราได้นะครับ เราจะสามารถสร้างอวตารเป็นตัวคุณนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไปสร้างคอนเทนต์ต่อเนื่องมากมายนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้เลยทีเดียวนะครับ
Thank you for your attention.
Thank you so much as well.
Uh, thank you.
เอาละครับ ต้องบอกเลยครับ โลกของการสร้างคอนเทนต์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากนี้ไปนะครับ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ตัวอวตารก็จะมาช่วยนะครับในการสร้างคอนเทนต์ให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น และมีคอนเทนต์ที่สามารถสื่อสารไปได้ในหลาย ๆ ภาษาทั่วโลกกันเลยทีเดียวครับ